ทุกวันนี้ ก็มีการเผยแผ่ มีการกล่าวบอกสอน เกี่ยวกับพระธรรมวินัยของพระองค์ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ทั้งที่เป็นกระแสที่ดีและก็กระแสที่ไม่ดีวิพากษ์วิจารณ์กันไป บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ถูกใจก็ไม่ถูกต้อง บางครั้งเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยถูกใจด้วย นะบางครั้ง ถูกใจ อย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชาวพุทธเราก็ต้องระมัดระวัง เมื่อวานนี้ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของญาติโยม นำรถไปถวายพระซึ่งมีราคาแพง ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ก็มีผู้ที่ตำหนิว่าไม่เหมาะสม คำว่าไม่เหมาะสม เราจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัดเอาอะไรเป็นเครื่องตัดสิน ว่าสิ่งนั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เกิดว่าวันนี้โยมมานำของมาถวายมันมีราคาแพง และเราจะกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะสมได้หรือไม่ก็ต้องดูที่ว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ตรัสห้ามไว้หรือไม่อย่างไร ถ้าเป็นสิ่งที่พระองค์ตรัสห้ามจะถูกจะแพง นะก็ชื่อว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรทั้งสิ้น อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องเงิน ช่วงนี้โยมอาจจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเงินบ่อยหน่อย เพราะอะไร เพราะว่าการรับเงินเนี่ยพระองค์ห้ามไว้โดยตรงโยม ถ้าหากว่าวันนี้พระรับเงินหนึ่งบาท ก็คือผิด รับเงินสองบาทก็คือผิด แต่รับรถราคาเจ็ดล้านหรือแปดล้านเก้าล้านเนี่ยไม่ผิด รับเงินหนึ่งบาทนี่ผิดนะรับรถ รับรถราคา เจ็ดล้านเนี่ยไม่ผิด ทำไมจึงบอกว่าไม่ผิดเพราะเงินเนี่ยมันเป็นรูปิยะพระองค์ห้ามไว้โดยตรงมีสิกขาบทห้ามไว้โดยตรง ส่วนรถ เป็นอรูปิยะ ไม่ใช่รูปิยะซึ่งพระองค์ไม่ได้ตรัสห้ามไว้ บางรูปบางท่านก็เอาไปโยงกับบริขารแปดว่ารถเนี่ยไม่ใช่บริขารแปด เชื่อมไปว่า รถเนี่ยเป็นยานห้ามพระภิกษุรับห้ามพระภิกษุนั่งยาน คือเชื่อมโยงในในสิกขาบทที่อาจจะไม่ให้ไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงไม่ให้ความรู้ที่ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องของรถเกี่ยวกับเรื่องของยานโยมพระองค์ตรัสเกี่ยวกับห้ามภิกษุนั่งยาน ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมีพระภิกษุนั่งยานไปโดยมี การเทียมยานด้วยโคตัวผู้ โคตัวผู้แต่ผู้หญิงเป็นคนขับยานไป อีกรูปหนึ่ง ไปด้วยยานที่เทียมด้วยโคตัวเมีย แต่ว่ามี บุรุษขับยานไป ชนทั้งหลายก็ตำหนิ เมื่อมีการตำหนิ เรื่องราวนั้นก็ทราบถึงพระผู้มีพระภาค เมื่อทราบถึงพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ตรัสสอบถามข้อเท็จจริงว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นหรือไม่ เมื่อมีการกราบทูลตามความเป็นจริงว่ามีการกระทำอย่างนี้อย่างนี้อยู่ พระองค์ก็ตรัส เป็นสิกขาบทห้ามพระภิกษุนั่งยาน รูปใดนั่งยานเป็นอาบัติทุกกฎ เมื่อเป็นอย่างนั้นภายหลังมาก็มีภิกษุรูปหนึ่งไม่สบาย ก็มีอุบาสกเดินทางไปเห็นพระภิกษุไม่สบาย แล้วก็มีการสอบถามว่าอุบาสก ก็มีการสอบถามพระภิกษุว่าจะเดินทางไปไหนอย่างไร พระภิกษุก็แจ้งความประสงค์ว่าต้องการที่จะเดินทางไปยังทิศทางที่อุบาสกนั้นเดินทางไป อุบาสกก็นิมนต์ให้พระภิกษุขึ้นยาน แต่พระภิกษุรูปนั้นบอกไม่ขึ้นยานเพราะพระองค์ห้ามไว้ เรื่องนั้นก็ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสอนุญาตว่าภิกษุผู้อาพาธนั่งยานได้ นะก็คือถ้าป่วยไข้นั่งยานได้แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มของยานที่มี มีสัตว์เป็น เป็นตัวลากยานนั้นไป แล้วก็มีการเชื่อมโยงมาจนถึงปัจจุบันว่ารถอย่างเช่นรถโยมเนี่ยรถวัดรถอะไรแบบเนี้ย โยมนำรถมาถวายพระและพระนั่งรถเนี่ยก็มีความผิดไปด้วย ก็ต้องไปดูว่ายานในที่นั้นได้แก่อะไรถ้าหากไม่ชัดก็ไปดูในภิกขุณีวิภังค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสห้ามภิกษุณีผู้ไปด้วยยาน และก็มีการขยายว่ายานในที่นั้นได้แก่ รถได้แก่เกวียนมาจนกระทั่งถึงคานหามวอเก้าอี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางศัพท์แล้วว่าเก้าอี้ถ้าเกิดว่าพระไปนั่งเก้าอี้เนี่ยนั่งยานแล้วนะ อย่างนี้ก็ต้องผิด ซึ่งยานในที่นั้นมุ่งหมายถึงยานที่เทียมด้วยสัตว์แรงงานสัตว์เป็นการลากไป อย่างเช่นถ้าโยม เห็นพระ เดินทางไปแล้วไม่สะดวกโยมสองคนก็เอามือ จับแขนกันทำเป็นที่นั่งและให้พระนั่งไปเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ นะ แต่ทุกวันนี้เป็นยาน ที่มีการใช้เครื่องยนต์ ซึ่งไม่มีการแสดงไว้ว่า ควรหรือไม่ควรอย่างไรก็เลยมีการเทียบเคียงว่า ในคราวที่ พระภิกษุรับยาน คือรับรถยนต์ณปัจจุบัน มีข้อห้ามไว้ไหมก็ไม่ได้มีข้อห้าม นั้นถ้าหากว่ามีการบอกว่าพระไปด้วยยานไม่ได้จริงๆมีสิกขาบท ห้ามไว้จริงๆอย่างนั้น และก็มีการเชื่อมโยงไปในพระสูตรบ้างไปในสถานที่หรือว่าไปใน ข้อมูลหนังสือที่มีการบันทึกเกี่ยวกับยานบ้าง อย่างเช่นว่าโยมให้ยานเนี่ย นะชื่อว่าให้ความสุข ยานในที่นั้นเนี่ยรวมทั้งร่มด้วยนะโยมนะ ร่มเนี่ยก็ชื่อว่ายาน ไม้เท้าก็ชื่อว่ายาน บางครั้งบางคนสร้างสะพานก็ชื่อว่ายาน นะอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับการทำให้การเดินไปได้สะดวกสบายชื่อว่ายานทั้งสิ้น ต่อไปโยมก็จะถวายร่มไม่ได้แล้ว เพราะร่มเนี่ยเป็นยาน เวลาที่พระจะเดินทาง ถ้าหากว่าจะข้ามสะพานเนี่ยข้ามไม่ได้แล้ว ต้องเดินลุยน้ำไป เพราะว่า สะพานก็ชื่อว่ายานเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อมีการเทียบเคียงก็ต้องเทียบเคียงให้สมกับ ประเด็นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้าม ฉะนั้นการที่พระภิกษุรับรถหรือรับอะไรก็แล้วแต่ที่ญาติโยมผู้มีศรัทธาถวายไว้จะมีราคาแพงมากมายขนาดไหนก็ตาม ถ้าสิ่งนั้นเป็นกัปปิยะคือเป็นสิ่งที่สมควร ไม่ใช่รูปิยะไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองไม่ใช่กหาปณะไม่ใช่มาสก ไม่ใช่สิ่งที่เขา ทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นมาตราแลกเปลี่ยน นะอย่างทุกวันนี้เนี่ยบางรูปบางท่านเข้าใจว่า ธนบัตร ไม่ใช่เงิน ธนบัตรก็เป็นกระดาษ ก็เลยมีผู้ตั้งคำถามว่าเอาถ้าอย่างนั้น ระหว่างนำเงินหนึ่งร้อยบาทไปถวายพระ กับนำกระดาษ เอ สี่ หนึ่งรีมไปถวายพระ นะนำกระดาษ เอ สี่ ไปถวายพระเนี่ยไม่ผิดนะโยมนะเป็นกระดาษแต่ถ้านำเงินไปถวายพระและพระรับอันนี้ผิดพระนี่ผิด ผิดในฐานะไหนในฐานะที่เงิน อยู่ในกลุ่มของ มาสก ที่ท่านอธิบายเกี่ยวกับการใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายกันในประเทศนั้นๆฉะนั้นแร่เงินรับแร่เงินแร่ทองนี่ก็ผิดอย่างหนึ่งรับกหาปณะก็ผิด รับมาสกนี่ก็ผิดแต่รับรถเนี่ยมันไม่ผิด อาตมาไม่ได้มีอะไรกับการรับรถหรืออะไรต่างๆนะโยมนะ พระภิกษุจะรับรถยนต์จะถวายรถยนต์จะแพงจะถูกอาตมาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่มีการตั้งคำถามและถามมาที่วัด ก็เพียงแค่ให้ข้อมูลว่า อะไรที่ถูกต้อง แต่ไม่ถูกใจเราก็ควรพูดให้มันถูกต้อง อะไรที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเราก็ไม่ควรพูดออกไปเพราะว่าผู้ที่เสพสื่อ รับข้อมูลของเราอาจจะตีความแล้วก็ทำให้เกิดการ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนสิ่งที่ผิดกลับเห็นเป็นถูกสิ่งที่ถูกกลับเห็นเป็นผิด ก็จะทำให้พระศาสนาของเราเสียหายได้ งั้นระหว่างรับเงินหนึ่งบาทกับรับรถราคาเจ็ดล้าน พระภิกษุรับรถราคาเจ็ดล้าน ไม่มีความผิดทางพระวินัย แต่พระภิกษุที่รับเงินหนึ่งบาทจากโยมเนี่ยเป็นการกระทำผิดพระวินัย แต่พระองค์ก็แสดงวิธีแก้ไขไว้แล้ว ถ้าผิดแล้วก็แสดงวิธีแก้ไขไว้ ก็คือ รับเงินรับทองมาก็สละโยมรับมาหนึ่งบาทก็สละหนึ่งบาท ถ้าหากว่ารับมาเกินกว่านั้นก็สละ ถ้าไม่สละก็ไม่สามารถแสดงอาบัติตกก็มีโทษกับพระภิกษุนั้นๆ ดังนั้นการที่นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธรรมวินัยมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ว่าในขณะที่เรานำปัจจัยไทยธรรมมาถวายพระอย่างเช่นวันนี้โยมนำของเยอะแยะมากมายโยม ว่าโดยราคาก็มีราคา ตามที่โยมได้กำหนดกะเกณฑ์ ตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ของเราตามกำลังศรัทธาของเรา การที่เราทำอะไรก็ตามที่เป็นไปเหมาะสมกับ สภาพจิตใจของเราในขณะนั้นๆหมายความว่าพอมีศรัทธาแล้วเราถวายบางคนมีศรัทธานะโยมนะได้ถวายในขณะนั้นโยมเคยเห็นงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไหม มันแปลกตรงที่ว่างานงานนั้นอาตมาเห็นมาหลายงานแล้วนะโยมนะ โยมมีสร้อยคอทองคำนะปลดสร้อยคอทองคำเลยนะบูชา โยมมีต่างหูทองคำมีแหวนทองคำมีแหวนเพชรปลดบูชา ถามว่ามีราคาแพงไหมราคาแพง สร้อยคอทองคำแหวนเพชรอะไรต่างๆมีราคาแพงแต่ในขณะนั้นจิตของผู้ให้นึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่ที่เป็นทรัพย์ที่เราหวงแหนที่เราได้มาด้วย หยาดเหงื่อแรงกายของเราเนี่ย เราจะถวายสิ่งนี้แก่พระผู้มีพระภาค ในขณะนั้น จะราคาเท่าไหร่ก็ตามผู้ที่ถวายเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงราคา คำนึงถึงว่าเราจะถวายสิ่งนี้เพื่อบูชาคุณของพระผู้มีพระภาค เช่นเดียวกันโยมเวลาที่โยมท่านใดท่านหนึ่ง มีความศรัทธาเลื่อมใสประสงค์ที่จะถวายวัตถุไทยธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับพระภิกษุ ถ้าของนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เป็นกัปปิยะไม่มีโทษทางพระวินัยที่พระภิกษุรับไปแล้วจะทำให้ต้องอาบัติสามารถถวายได้ทั้งนั้น จะราคาถูกหรือราคาแพงก็สามารถถวายได้ทั้งนั้น ส่วนพระภิกษุผู้รับจะบริหารจัดการอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน หมายความว่าท่านจะบริหารจัดการท่านจะใช้สอยหรือไม่ใช้สอยนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะ เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ประทานอนุญาต ก็เป็นสิ่งที่ควรแก่พระภิกษุ ไม่ใช่จำกัดเฉพาะบริขารแปดนะโยมนะเสนาสนะเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในบริขารแปดแต่พระองค์ก็อนุญาต โคนต้นไม้ก็ไม่ใช่บริขารแปดแต่พระองค์ก็อนุญาตให้ใช้สอย นะเกี่ยวกับเรื่องของบริขารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยสี่อะไรก็ตามที่ เป็นกัปปิยะคำว่ากัปปิยะก็คือมันสมควรเป็นสิ่งที่สมควรกับพระพระใช้สอยแล้วไม่มีโทษ อย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่ญาติโยมสามารถถวายได้ นั้นในวันนี้ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับ ข้อที่ญาติโยมทั้งหลายเกิดข้อสงสัยและก็สอบถามมาทางวัด ว่าพระภิกษุรับรถหรูผิดหรือไม่ ก็ให้เราวินิจฉัยไปตามหลักการว่ารถหรูเป็นกัปปิยะหรืออกัปปิยะ ถ้าเป็นกัปปิยะพระภิกษุรับ ไม่ผิด แต่ว่าท่านจะใช้สอยหรือท่านจะมีสภาพจิตใจเป็นอย่างไรนั้นอันนี้ก็อยู่ที่ท่านจะบริหารจัดการ ส่วนพระภิกษุที่รับเงิน แม้ว่าจะราคาไม่มากหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสิบบาทยี่สิบบาทอันนี้ผิดเพราะพระองค์ตรัสห้ามไว้โดยตรง นั้นการแยกถูกแยกผิดนั้นไม่ใช่แยกเพราะว่าเราชอบใจไม่ชอบใจ แต่แยกไปตามสิกขาบทหรือธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราก็ควรที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่พุทธบริษัท ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่พระภิกษุสามเณร ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่อุบาสกอุบาสิกา เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะทำให้ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา นำสิ่งที่ เราให้ไปและเกิดความเชื่อถือว่าสิ่งนี้มันถูกต้องก็จะอาจจะมีการโต้เถียงกัน ซึ่งไม่เกิดผล กับผู้ที่โต้เถียงทั้งพระภิกษุเองทั้งญาติโยมเอง นั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีใจยินดีในการศึกษาเรียนรู้และก็ประพฤติปฏิบัติตามธรรมที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ